สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยเฉพาะบทบาทของท่านกับการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยและในโลกทุกวันนี้ ซึ่งหากไม่มีพระองค์ หรือพระองค์ไม่ได้กอบกู้เอกราช ศาสนาพุทธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิกายเถรวาทก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราเห็นอยู่ทุกวันนี้ หลายท่านคงอาจจะเคยได้ยิน หรือเคยเห็นบทกลอนที่เรียกกันว่าพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันมาบ้างแล้วนะครับ ส่วนตัวของผมเองก็เพิ่งจะได้เห็นเมื่อไม่นานมานี้ และก็ได้พบกับแผ่นป้ายที่วัดอรุณด้วยนะครับที่เขียนไว้ดังนี้ อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมลอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน ตอนนั้นผมรู้สึกตื่นเต้นและแปลกใจมากครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมรู้จักพระเจ้าตากสินในฐานะของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้กอบกู้เอกราชให้กับแผ่นดินไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระองค์ทรงรวบรวมกำลังพลอย่างกล้าหาญจงสามารถกอบกู้เอกราชคืนมาได้ในเวลาอันสั้น แต่ผมกลับไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะครับว่าพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานที่เกี่ยวข้องกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งขนาดนี้ โดยเฉพาะการที่ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา การที่พระองค์ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่นี้ นับว่าเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเรียนรู้และจดจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกเราชาวไทยทุกคน เพราะนี่ก็คือรากฐานที่สำคัญที่ทำให้พระพุทธศาสนายังคงดำรงอยู่อย่างมั่นคงในประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยความประทับใจมากๆในเรื่องนี้ผมจึงได้ลองไปค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อให้รู้ว่าข้อความนี้เป็นสิ่งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินได้ทรงตรัสหรือกล่าวไว้จริงหรือไม่ แต่ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถพบบทกลอนนี้ในเอกสารหรือบันทึกทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรีโดยตรง แต่ที่น่าสนใจก็คือในพระราชพงศาวดารที่บันทึกไว้ในสมัยกรุงธนบุรีนั้น ก็มีข้อความในลักษณะที่ใกล้เคียงกันอยู่ และเป็นข้อความที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมีพระราชประสงค์อย่างแรงกล้าที่จะฟื้นฟูหรือต่ออายุพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองอีกครั้ง หลังจากที่ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตการณ์ของสงครามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อความนี้จะยกกลับเข้าไปกู้กรุงให้คงคืนเป็นราชธานีดังเก่า แล้วจักทำนุบำรุงสมณพราหมณาประชาราษฎร์ซึ่งอนาถาหาที่พำนักบ่มิได้ ให้ร่มเย็นเป็นสุขานุสุข และจะยอยกพระบวรพุทธศาสนาให้โชตนาการไพบูลย์ขึ้นเหมือนอย่างแต่ก่อน และในเอกสารทางประวัติศาสตร์หลายฉบับก็ได้บันทึกถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาไว้อย่างมากมาย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและศรัทธาอันแรงกล้าที่พระองค์มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ซึ่งเมื่อพระองค์ทรงกอบกู้เอกราชและสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีได้แล้ว หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่ทรงให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ ก็คือการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสงครามที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการรวบรวมพระสงฆ์จากที่ต่างๆ ที่กระจัดกระจายไปในช่วงของสงคราม ให้กลับมาจำพรรษาในวัดต่างๆอีกครั้ง และทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามที่ชำรุดทรุดโทรมและส่งเสริมให้มีการศึกษาพระธรรมวินัยอย่างจริงจัง เพื่อให้พระพุทธศาสนากลับมาเจริญรุ่งเรืองดังเดิม นอกจากนี้พระองค์ยังทรงโปรดให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกและทรงอาราธนาพระสงฆ์ผู้ทรงความรู้จากหัวเมืองต่างๆ มาช่วยกันตรวจชำระพระธรรมวินัยให้ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งแสดงเห็นถึงพระราชศรัทธาและความใส่พระทัยในการทำลงไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนที่บริสุทธิ์ จึงทำให้เชื่อได้เลยว่าความตั้งใจและพระราชปณิธานในการทำนุบำรุงและต่ออายุพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่อยู่ในพระราชหฤทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างแน่นอน และเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติจริงมาตลอดพระชนชีพ และหากพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ได้กอบกู้เอกราชสำเร็จในครั้งนั้น พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเถรวาทจะไปอยู่ที่ไหนแล้วในวันนี้ หากเรายังคงตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่ เราอาจจะไม่สามารถรักษาวัฒนธรรมและศาสนาเอาไว้ได้เลย โดยเฉพาะเมื่อต้องตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกในเวลาต่อมา เราต้องระลึกไว้เสมอว่าในช่วงเวลาต่อมานั้น หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ประสบกับการถูกคุกคามและการล่าอาณานิคมจากชาติตะวันตก ซึ่งนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและความเชื่อครั้งใหญ่ ซึ่งหากประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองของชาติอื่น พระพุทธศาสนาก็อาจจะถูกลดบทบาทลงอย่างมาก หรืออาจสูญหายไปเลยก็เป็นได้การที่ประเทศไทยสามารถรักษาเอกราชได้อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทยังคงดำรงอยู่อย่างมั่นคงในดินแดนแห่งนี้ และสามารถแผ่ขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก และทำให้เกิดการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในภูมิภาคนี้อีกครั้ง ผมเชื่อว่าพวกเราชาวพุทธทุกคนล้วนตระหนักดีว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นโอปนยิโกหรือสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวและเอหิปัสสิโก หรือสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด แต่ท่านทราบหรือไม่ครับว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย และประเทศไทยของเรามีความสำคัญขนาดไหนกับการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ประเทศไทยมีผู้นับถือศาสนาพุทธมากถึง 64 ล้านคน หรือคิดเป็น 94% ของประชากร และเป็นประเทศที่มีผู้นับถือศาสนาพุทธมากเป็นอันดับ2ของโลก รองจากประเทศจีน แต่ถ้านับเฉพาะนิกายเถรวาทแล้ว ประเทศไทยถือเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งตามด้วยพม่า ศรีลังกา กัมพูชา และลาว สิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งก็คือประเทศไทยไม่เพียงแต่จะเป็นประเทศที่มีผู้นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทมากที่สุดในโลก แต่ก็ยังเป็นศูนย์กลางที่สำคัญในการเผยแผ่และรักษาคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธองค์อีกด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นผลมาจากการที่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก นี่จึงทำให้เราสามารถรักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้อย่างต่อเนื่องและสมบูรณ์ เรามีความมั่นคงทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองสูงมาก แม้แต่ในอดีตสมัยอยุธยา เราก็ยังเคยส่งพระสงฆ์ไปฟื้นฟูศาสนาในศรีลังกาที่ถูกทำลายโดยชาติตะวันตก ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นพม่า กัมพูชา และลาว ต่างก็เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ซึ่งทำให้เกิดความแตกแยกและอ่อนแอลง ส่วนศรีลังกา ซึ่งเป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาเคยรุ่งเรือง ก็ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของชาติตะวันตก เป็นเวลานาน จนต้องพึ่งพาพระสงฆ์จากสยามในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา การที่ประเทศไทยรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ส่งผลให้วัฒนธรรมและศาสนาของเรามีความต่อเนื่องและมีรากฐานที่มั่นคง ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยมีบทบาทที่สำคัญในการอนุรักษ์และเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหากเรายังคงเป็นส่วนหนึ่งของพม่า เราก็คงหลีกเลี่ยงจากการตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกได้ยาก วีรกรรมและพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พระพุทธศาสนายังคงดำรงอยู่ต่อไป ไม่เพียงแต่ในประเทศไทย แต่สำหรับมนุษย์โลกทุกคน ที่สำคัญวิถีพุทธก็ยังฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมของคนไทย ตั้งแต่การทำบุญตักบาตร การบวชเรียน จนไปถึงประเพณีที่สำคัญต่างๆ ถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ประเทศไทยก็ยังคงรักษาบทบาทที่สำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของผู้คนต่อไป นี่แหละครับ คือประเทศไทยแผ่นดินที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงถวายเป็นพุทธบูชาแล้ว เพราะพระเจ้าตากสินท่านได้ทรงถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชา แผ่นดินนี้จึงไม่ใช่แผ่นดินธรรมดา แต่เป็นแผ่นดินพิเศษที่จะทำให้ศาสนาพุทธของพวกเราทุกคนดำรงอยู่ต่อไปตลอดอายุของพระพุทธศาสนาครับ เราทุกคนในฐานะของชาวไทยและชาวพุทธจึงควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระมหากษัตริย์ของไทยทุกคนที่ไม่เพียงแต่จะทรงกอบกู้เอกราชให้กับชาติไทยเท่านั้น แต่ยังคงรักษาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นมรดกล้ำค่าที่พวกเราทุกคนควรที่จะช่วยกันสืบสานและรักษาเอาไว้ให้คงอยู่ตลอดไป หากไม่มีพระองค์ พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอาจจะไม่ได้เจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยดังเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ และเราก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้และปฏิบัติตามพระธรรมที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ